วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ที่หรูหราและดุดันที่สุดคันหนึ่งในโลกกับ BRABUS 1300R รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นผลผลิตจากการร่วมมือระหว่าง 2 แบรนด์ระดับโลกอย่าง BRABUS ที่มีชื่อเสียงด้านการตกแต่งยานยนต์ระดับ super luxury กับ KTM ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นชื่อด้านความแรงและเทคโนโลยีระดับสูง โดยรุ่นนี้ยังคงยึดพื้นฐานจาก KTM 1290 Super Duke R Evo แล้วปรับดีไซน์และองค์ประกอบต่างๆ ให้กลายเป็นซูเปอร์ไบค์ที่ทั้งเท่หรูและทรงพลังในแบบฉบับของ BRABUS อย่างแท้จริง มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ V-Twin ขนาด 1,301 ซีซีให้กำลังสูงสุดถึง 180 แรงม้าที่รอบเครื่อง 9,500 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุด 140 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาทีระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Quick Shifter บวกที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นแบบไม่ต้องบีบคลัตช์ให้ความรู้สึกที่ทันสมัยและเร้าใจทุกครั้งที่บิดคันเร่ง เสียงคำรามจากท่อไอเสียแบบสั่งทำพิเศษก็ช่วยเพิ่มความเร้าใจและเสน่ห์เฉพาะตัวให้กับผู้ขับขี่ได้อย่างมาก ระบบกันสะเทือนก็ไม่น้อยหน้าโดยใช้เทคโนโลยี WP Apex Semi Active Suspension ที่สามารถปรับได้หลายโหมดทั้ง Comfort Street Sport Track Advanced และ Auto ซึ่งจะปรับค่าต่างๆ ให้อัตโนมัติตามสภาพถนนและลักษณะการขับขี่แบบเรียลไทม์ทำให้มอเตอร์ไซค์คันนี้เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมือง ไปจนถึงการใช้ในสนามแข่งอย่างจริงจัง ดีไซน์ของ BRABUS 1300R นั้นโดดเด่นในทุกมุมมองด้วยการใช้คาร์บอนไฟเบอร์รอบคัน ตั้งแต่บังโคลนหน้า fairing ข้างไปจนถึงแผ่นปิดเครื่องยนต์และฝาครอบไฟท้ายล้อเป็นล้อ forged น้ำหนักเบาจาก BRABUS รุ่น Monoblock Z แบบ9ก้านเคลือบด้วยสี Platinum Black ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดน้ำหนักของตัวรถ แต่ยังเพิ่มภาพลักษณ์ความหรูหราระดับ high-end เข้าไปในทุกการมอง สวิงอาร์มแบบเดี่ยวให้ภาพลักษณ์ที่ทรงพลังและทันสมัยยิ่งขึ้น เบาะนั่งออกแบบใหม่ตามสไตล์ของ BRABUS โดยใช้วัสดุคุณภาพสูงพร้อมลายเย็บแบบ Diamond Crest ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ไม่เพียงแต่ให้ความสบายแต่ยังสะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ที่ต้องการความแตกต่างและพิเศษ เบาะสามารถนั่งได้ 2 คนโดยเบาะผู้ซ้อนสามารถถอดออกได้ถ้าต้องการความสปอร์ตมากขึ้น ระบบเบรกก็จัดเต็มเช่นกันโดยใช้ปั๊มเบรก Brembo Stylema ขนาดใหญ่แบบ Radial Mount ทำงานร่วมกับดิสเบรกคู่หน้าและเดี่ยวหลัง ให้การหยุดที่มั่นใจแม้ใช้ความเร็วสูง พร้อมระบบ Cornering ABS และ Traction Control ที่ปรับได้หลายระดับเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งในทางตรงและทางโค้ง หน้าจอแสดงผลแบบ TFT ขนาดใหญ่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งรอบเครื่อง ความเร็วระยะทางโหมดขับขี่และระบบช่วยเหลือต่างๆ พร้อมทั้งมีอินเทอร์เฟซที่ออกแบบมาเฉพาะให้เข้ากับเอกลักษณ์ของ BRABUS ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันเพื่อใช้งานการนำทาง เพลงหรือดูข้อมูลการขับขี่ย้อนหลังได้ด้วย BRABUS 1300R ปี 2026 ผลิตแบบ Limited Edition เพียง 290 คันทั่วโลกแบ่งเป็น 2 สีคือ Super Black และ Steel Grey สีละ 145 คันเท่านั้นทำให้เป็นรถที่หายากและสะสมได้อย่างภาคภูมิใจ ราคาในตลาดยุโรปคาดว่าจะสูงเกิน 1.5 ล้านบาทหากนำเข้าไทยราคาน่าจะทะลุ 2 ล้านบาทได้ง่ายๆ นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานทั้งพลัง ความหรูหราและนวัตกรรมไว้ในหนึ่งเดียวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการครอบครองสิ่งที่ไม่เหมือนใครบนท้องถนน ถ้าคุณคือคนที่ไม่ยอมแพ้ในเรื่องสไตล์และสมรรถนะ BRABUS 1300R คันนี้คือคำตอบของคุณ